ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน คริสตศักราช 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา กานิสตันเฮลซิงกิแพ้ อีเคนัส IF 1-2 IFK มาเรียฮามแพ้ HJK เฮลซิงกิ 1-2 ผลฟุตบอลเกาหลี เค-ลีก 1 โปฮังสตีลเลอร์ชนะอุลซาน HDFC 2-1 กวางจู FC ชนะเจจูยูไนเต็ด 2-1 อินชอนยูไนเต็ดแพ้กังวอน FC 0-1 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J1 ลีก กัมบะโอซาก้าแพ้มาชิดะเซเวีย 1-3 เซเรโซโอซาก้าชนะนาโกย่าแกมปัส 2-1 FC โตเกียวแพ้อวิสปาฟูกุโอกะ 0-1 อุราวะเรดไดมอนด์ชนะจูบิโลอิวาตะ 3-0 วิสเซลโกเบชนะคาชิมะแอนเลอร์ 3-1 โชนันเบลแมร์แพ้เกียวโตซันงะ 0-1 ซากันโตซูแพ้คาชิวะเรโซ 1-4 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J2 ลีก เบโรบิกอาคิตะแพ้มอนเตดิโอยามากาตะ 0-3 ชิมิสุเอสพัสชนะฟาเกียโนโอกายาม่า 3-1 JEF ยูไนเต็ดอิชิฮาระชิบะชนะคาโกชิมะยูไนเต็ด FC 2-1 ผลฟุตบอลเกาหลี เค-ลีก 2 บูชอน FC 1995 แพ้ FC อันยาง 1-2 ซูวอนซัมซุงบลูวิงเสมออันซันกินเนอร์ FC 1-1 ผลฟุตบอลนอร์เวย์เอลีเตเซเรียนไวกิ้งชนะโรเซนบอร์ก 4-2 ผลฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรทเทนแลนส์คอนาบอยชนะออสเตอร์ซุน FK 4-3 ออไกชนะสคอปเด AIK 2-0 เทสเลบอก FF แพ้ออสเตอร์ 1-4 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น 1 ฟอร์เจเนอร์ชนะกอร์ตาเซลทานาน 5-2 ไออาร์เรกยาวิกเสมอทออาคูเรียลี่ 1-1 IBV เวสมาเนยาชนะเคฟลาวิก 5-0 ดันวิกเลนีแพ้เลกเนียเลจาวิก 0-1 UFM เอ็นยารวิกแพ้อาฟตูเลดดิ้ง 2-5 ทอตูเลยาวิกชนะกรินดาวิก 1-0 ผลฟุตบอลเอสโตเนียอีซีลีกา FCI เลวาเดีย ทัลลิน U21 แพ้ ฟลอร่า ทาลิน U21 ผล 1-3 ผลฟุตบอลอุซเบกิสถานซูเปอร์ลีก เมตัลลูร์ก เบคาแบด แพ้ FK โอลิมปิกทาชเคนต์ 1-4 นาซาฟกาชิ ชนะ นาฟบาฮอร์นามันกัน 3-2 ผลฟุตบอลเกาหลี เค-ลีก 3 ชิฮุงชิ ซิตี้ FC แพ้โปชอนซิติเซ่น FC 0-1 แดกู FCB แพ้ฮวาซอง FC 0-3 ผลฟุตบอลคลับกระชับมิตร โคทรีคาโควอฟเซต แพ้ ปีแอสกาลิวิส 1-3 ผลฟุตบอลคาซัคสถานพรีเมียร์ลีก FC เอไลไม เสมอ เซตีซูทันดี้คอแกน 1-1 อักโตเบ แพ้ โทบอลคอสตาเน 3-4 ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก ชิงเต่าเวสต์โคสต์แพ้เซี่ยงไฮ้เซินหัว 0-1 เหมยโจวฮากา แพ้เหอหนาน FC 0-3 เฉินตูหลงเฉิน ชนะฉางโจวไมตี้ไลออน 4-0 ชางชุนย่าไถ่ ชนะชิงเต่าไฮนุย 5-0 ปักกิ่งกัวอัน ชนะซานตงไท่ซาน 2-0 ผลฟุตบอลชิงถ้วยตูนิเซีย สตาร์ตูนิเซียน ชนะ CA ไบเซอร์ติน 2-0 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ไวกิงเกอร์เรคยาวิก ชนะฟรามเรคยาวิก 2-1 ผลฟุตบอลลิทัวเนียเอลีก FK ทรานซินเวส ชนะไดนาวาอาลีตุส 2-1 เดเซียกาสเทลซีอิ ชนะซูดูวามารีแจมโพ 1-0 FC เฮเกลแมน ชนะซันกิริสวิลนิอุส 3-1 ผลฟุตบอลหมู่เกาะแฟโรพรีเมียร์ลีก 07 เวสเคอร์ ชนะ IF ฟักลาฟจอเดอ 1-0 ผลฟุตบอลเวียดนามลีก 1 ฮวางอันซาลาย ชนะไฮฟอง FC 2-1 ฮานอย FC เสมอ บีคาเม็กบินเยือง 3-3 เดอะคองเวียดเทลแพ้ซงลามฮแงอาน 0-2 ฮองลินหาติน เสมอ ทันฮวา FC 0-0 กวางหนาม FC แพ้นำดิน FC 1-3 กวินเยินบินดิน ชนะคองอันฮานอย 4-1 ผลฟุตบอลโคซาฟาคัพในแอฟริกาใต้ เคนยาแพ้ คอโมโรส 0-2 แซมเบียแพ้ ซิมบับเว 0-2 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยัคโคสลีกา MP มิเครี แพ้ซาลอนพันลอยลิเจต 0-1 ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโร 2024 ในเยอรมนี อังกฤษเสมอสโลวาเกีย 1-1 สเปนชนะจอร์เจีย 4-1 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อtded7mom@gmail.com tded7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by tded7แม่นะครับ